เจ้าใช้กระเป๋าอิหยังไปโรงเรียนซั้นน่ะยาย
บ่มีกระเป๋าก็ยังว่าเนาะ
เอาแล้วได้หนังสือใส่ใส่ใส่
ถือเอา
หนักบ่
อืม
ก็แนบแนบกันแล้วก็มันสิหนักหยังบ่หลายคือซุมื้อนี้
อืม
สมุด ก็ว่าซั่นก็มีสี่หัวหนึ่งสมุดหั่นน่ะ
เออ
คันมีหนังสือก็มีเล่มหนึ่งสองเล่ม
ผู้ใดแหน่อั่นเจ้าถูกทำโทษมีผู้ใดแหน่
โอ้ยผู้ใดไปบ่ทันครูก็ทำโทษหมดล่ะ
สามพี่น้อง บ่ของเจ้าแหมสามพี่น้องมีผู้ใดแหน่ซั้นดอก
ยายคูณไอ้ทิดอุ่น
เออ
พี่ชายใหญ่
ทิด ทิดอุ่นเลาตายไปเดี๋ยวนี้
ตายแล้วตายแต่หลายปี
อ๋อ แล้วก็เจ้าติ
อืม
แล่นอ้อมโรงเรียน
อืมแล่นอ้อมสนาม
โอ้แล่นอ้อมสนาม
สนามใหญ่ๆกว้างๆคือโรงเรียนบ้านหนองจอก
เออ400 เมตรตั่ว
แล่นอ้อมแหล้ว
จักรอบบัดนี้
บ่แม่นรอบหนึ่งรึแม่นสองรอบบุก็จื่อบ่ได้
<laughs>
แล่นอ้อม
ถูกทำโทษติ
แม่ไปเอานมให้แหน่
อันนั้นก็ มันบูดไปล่ะ
บ่
มึงดู
ขวดนมอยู่หลังบ้านน่ะไปล้างให้น้องไป
โอ้ย นักเรียนแต่กี้มันบ่คือนักเรียนซุมื้อนี้มันนักเรียนเฮ็ดเวียก คันยามดำไร่ดำนาก็เอาควายออกไป ไถไร่ไถนาดำนาซะก่อนค่อยได้เข้ามา
อืม
บ่คือซุมื้อนี้ ต้องเฮ็ด